ข้างหน้าเรานะครับคือ ดอยสุเทพ เดี๋ยวเราจะไปสวนสัตว์เชียงใหม่กันกับน้องภูพิงแล้วก็ภูผาใช่ไหม
ใช่
ใช่ ไปดูอะไรนะ เดี๋ยวเราผ่านถนนห้วยแก้วนะครับป่าในเมือง สวนรุกขชาติอยู่ด้านซ้ายมือ สวนสัตว์อยู่ซ้ายมือเช่นกัน ไหนวะ
มีลูกด้วยมีลูกเพนกวิน
อ่าถึงแล้ว
มีเพนกวินด้วยไอ้นั่นน่ะ จะเอา
สถานแสดงพืช ผัดสัตว์น้ำสวนสัตว์เชียงใหม่
โอ้โห
โอ้โห
พี่ฟอพี่เคยมาแล้วพี่จะโอ้โหได้ไง
สวนสัตว์เชียงใหม่มาถึงแล้วเด็กๆ เดี๋ยวผ่านจุดคัดกรองก่อนนะครับ
เออโบกระทิงมันดูเราอยู่
มีอันนี้คือป้ายด้านหน้าสวนสัตว์เชียงใหม่ มีแรดมี กวาง ผ่านจุดคัดกรองแล้วไปต่อ
มียายได้สองงาน
เชียงใหม่ซูสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เราพาเด็กๆกันมา
ยายได้สองงาน
<coughs> เที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่กัน เดี๋ยวเราต้องไปทำอะไรก่อนตอนนี้
ซื้อบัตร
ซื้อบัตรมาถึงแล้วนะครับ สวนสัตว์เชียงใหม่ นั่นอันนี้อะไรน้องพี่พิงชี้ให้ให้กล้องดูหน่อย อันนั้นเราไปดูอะไรนะ Zoo of Happiness Panda Go Thailand เดี๋ยวไปดูเต่ากันมา ซูคาต้า เต่าซูคาต้านะครับ โอ้ มันกินเยอะมากเลยพิง โอ้มันกินอร่อยมากเลยพิง โอ้ เต่าหลายตัว มีโน่น
พี่จะไปพี่จะไปดูนกฟลามิงโก้ตรงนู้น
เดี๋ยวเราจะไปแล้วเดี๋ยวอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวแม่กำลังจัดรถให้อยู่ ไปไปหาแม่เดี๋ยวเราไปนั่งรถกอล์ฟกัน เดี๋ยวไปนั่งรถกอล์ฟกัน เย่หน่อย เย่หน่อยเยี่ยมหน่อย อันในการเที่ยวนะครับก็สามารถนั่งรถราง ของ สวนสัตว์ได้แต่เรา วันนี้เราจะไปนั่งรถกอล์ฟกัน เพราะว่าเราจะไปเที่ยวกันหลายจุด ตอนนี้เรากำลังรอรถกอล์ฟสักครู่นะครับ สักครู่
ว้าย
ว้าย
พี่ผู้หาไว้
เจ๊ได้เลขได้เลขสักอย่าง
เฮ้ยชน เกือบแล้ว
อีกไกลผู้หายเวอร์
อันนี้ท้ายแล้วนะท้ายแล้วนะ
โอ้
มี
ดูรถหน่อย
เลยเวลาแล้ว
ไม่มา
อ๋อมันคือ ไง
จะขึ้นได้หรือไม่ครับเดี๋ยวดูครับ
ตะกี้สุดสุดเหมือนกันด้วย
นั้นลง ไม่ขึ้น
แต่ตะกี้อะขึ้นจะขึ้นเหรอ
ค่ะ
รถก็ขึ้นไม่ได้ครับ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไดโนเสา
โอ้ไดโนเสาร์สีฟ้าด้วย
ร์ พี่เล็กสีฟ้าอะไร นี่เห็นสีฟ้าไหม
ค่ะ
ไปไหนต่อป้า บ้านของ บ้านของ โคอาล่าครับด้านบน ไปแล้วภูพิงภูผาไปแล้ว เราตามไป
นี่ของคุณคุณลุงค่ะเขามีนี่เลย
<coughs> ทำไมลายนิ้วมือเหมือนกันเหรอ
เห็นไหมเหมือนคล้ายๆกันไงของโคล่านี่ไงนี่ของมนุษย์ไง
ลายนิ้วมือคล้ายๆคน
เออลายนี้มี คล้ายคนด้วย ไอ้ชื่ออะไรน่ะชื่อคูล่า ชื่อคูล่าเป็นชื่อผู้โอ้เป็นผู้ชายด้วยเนี่ยดูดิ เป็นผู้ชายมั้ยโคล่าผู้ชาย
มีตัวนึง
ไม่ชื่อเวียงพิง
ยัง
มีไหน
นี่ไง
นู่นไง
นี่วิงเพียง
หลับตรงนั้นไง
นี่ชื่อเวียงพิง
อ้าว
เฮ้ย ก็นี่ภูพิงไงเป็นผู้ชายแต่เวียงพิงเป็นผู้หญิง
เนี่ยเวียงพิงเนี่ยเวียง
หลับตรงนั้นใช่ไหม
ทำไมมันเอาหน้าไปมุดตรงนั้นน่ะ
ก็มัน
ทำไมมันเอาหน้ามุดตรงนั้นน่ะ
โอ้ไม่มีสิงโตด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
อ๋อมีจิงโจ้ด้วย
มันง่วงเหรอ ไหน
อยู่ด้านบน
อยู่ในออสเตรเลีย
ลองไปดูด้านบนนี้ ตรงนี้ไม่มี
มุดหน้าเลย นี่ก็น่าอยู่ไหนครับ โอ้ข้างล่างเหรอ อีกัวหน้าเขียว โอ้เยอะแยะ
อันนั้นก็มี
อีกัวหน้า
อืม
โอ้โหมันอ้าปากด้วย
นั่นน่ะ
ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
มันกินผักเหรอมันถึงอ้วนอ่ะ
มันมองเราอยู่อ่ะ
มันอยู่ข้างบนเหรอ
นี่เห็นไหมมันมองเราอยู่
ใช่ มันมองเราอยู่ไง
อะไร
มันมองเราอยู่ไงมันอยู่ข้างบนไง
อะไร อะไร
อีกัวง่าย
มันมองเราเพราะอะไร
ว่ามาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวหาเราเหรอ ว่างๆมาเที่ยวบ่อยๆนะเราเหงา ผู้ห่างเหงาไหมผู้พี่เหงาไหม เหงาเข้ามาเที่ยวบ่อยๆนะบอกบอกให้มันดิ เดี๋ยวว่างๆผู้พิงจะมาเที่ยวหาบ่อยๆนะ นะครับสถานีต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกวางดาวกลางเนื้อทราย นะครับโซน นี้ กิชแลนด์ ไป let's go เรามาดูกวางกันครับ ว้าว ครับที่เขาไปทำตุ๋นยากินกัน เขาก็งอก อย่างนี้ฮะ บางคนมาทำเป็นอุตสาหกรรม แต่ตอนนี้ มาอยู่ในสวนสัตว์ เลี้ยงให้ลูกหลานดู <coughs> อันนี้จะงอกตลอดนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มาก เยอะแยะเลย นะครับ
ไปแต่ได้แล้ว
หมูผ่านนำดูกวางหน่อยดิ นำดูกวางหน่อยสิชี้กวางให้
กวางให้จ้ะ
เพื่อนๆดูหน่อยสิมีตรงไหน
โอ้เยอะแยะเลยมีทั้งกวางทั้งวัวด้วยนะ นี่ไง ชี้สิแล้วจะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นไกด์ได้ไงเนี่ย
จะไปนั่งท่องเที่ยว
นะ
ยูทูบเบอร์การน้องพิงนะน้องพิงชี้แล้วเห็นไหม
เอ้ นี่น้ำก็มีชี้หลายๆที่สิลูก
นั่น
อยู่ข้างล่างไปกินอาหารมั้งเนาะ ไอ้ข้างบนนี่มันอิ่มเลยใช่ไหม ส่วนมากเป็นเก้งใช่ไหมนี่ไงเก้งไง
น่ะ
เก้ง
กอเอกกอเอ กอ
เก้ง
จีถูกเก่ง แต่ตอนเนี้ย
นี่เขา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 ไปทำยาจีนใช่เหรอ เก้งพวกนี้ใช่ไหม โอ้เยอะแยะเลย โอ้ลายจุดละมั่งลายจุดอยู่ข้างล่างนู่น เยอะเลย ไปกินอาหารละมั่งอาหารเที่ยงมั้ง
มันไปหมด
ไปหมดแล้ว โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อกวางชี้ให้หน่อยหน่อยครับ โอ้บัวแดงครับ กระทิง โอ้กระทิงบัว ตัวใหญ่มาก นั่นเป็นกวางครับกวางลายจุด น้องกวางลายจุด กำลังเคี้ยวยากกันอยู่เลย พิงคุณพิงให้ดูบัวขี้เหรอครับ ไหนมาดูหน่อย พาชี้สิ ชี้วัวขี้อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนั้นเลย โอ้เยอะแยะเลยนะที่วัว หลายตัวมาก กระทิงหรือวัวเนี่ย กระทิงหรือวัว
ไม่รู้ ล่อ
โอเคครับแพนด้าแดง ไป ห้องน้ำมีแน่เนี่ยไปไปแล้วเดี๋ยวตัวไป เนี่ยที่เพื่อขายครัวแน่เนี่ย โอ้ก็เหมือนออโต้นะคะ
ไปไป
ไปเลยเอาขับรถไปเลยเนย เนยขับรถไปเลย เนยขับรถไปเลย อีแม่ฮะเนาะ แม่ขับไปเลยแม่ มีไหนแพนด้าแดง มีแต่ไม้ไผ่ มาดูเต่ากันบ้างนะครับ สมูท นี่เนี่ยหัวมัน มีเต่ากินน้ำมันกินอะไรอ่ะ มีเตียวบนไปปุ้นกะ
อืม
ตัวใหญ่แล้วก็เตียวดีนะ
อืม
โทโท มาดากระ ลงไป
ลงไปเลย
ไป เดี๋ยวมาดูจะเข้บ้างนะตะโขง ตะโขง อยู่ตรงไหน แน่อย่ามานั่งที่โซ่อบลุกขึ้นมา แล้วก็เป็นลมเป็นลมมาทำไง โอ้โหตัวใหญ่ พี่บิ๊ก สามเมตร
เขาถ่าย
โซนต่อไปนกเพนกวินฮัมโบ
เดินดีๆเดินดีๆไม่เอา ไม่ไหวก็ไม่กลับมา มือเปื้อน
กิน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 ไม่ได้ วันนี้วัน
ชี้ดิชี้แชมปิ้นดิ บุหา
ขอนับเพนกวินก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ห้า ห้า ห้าตัว หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้า จะลงแล้ว จะลงแล้ว มันโดนติดหนังไว้อ่ะตัวนี้อ่ะ มันข้างนี้อ่ะมันโดนติดหนัง โอ้ย น้ำเย็นเลยนะ
แกะภูเขา ภูผาดูเลยนะ ฮะ
คุณเลี้ยงผา
อันนี้แกะภูเขา อันนี้ที่เราเจอท่านเหรอ
ก็เลี้ยงผา
เฮ้ย ที่เราเจอปะ อะไรวะ ไอ้ยา ไอ้ยาคิวแม่บานอ่ะ ที่เราไปเจอคิวแม่บานไปยี่เลย ที่เอากล้องส่องหนา ยี่เลย
ไม่ใช่เลี้ยงผาที่ไหนแกะ
แกะภูเขาไหนชี้หน่อย นู่นเลย บอกมาลงมาหาลุงหน่อยสิ ข้างล่างมีไหม มีข้างบนหมดเลยเหรอ
ภูเขา อยู่ตรงนู้น มันบอกมีป้ายสีดำๆ
ไปเราไปเรียงผาต่อไป
ยังหาใช่
เดี๋ยวเราไปดูหมีหมากันครับ
หมาหมี
หมีหมา
หมาหมี
นั่นไง มันอยู่ที่โขดหินนั่นไง
หอมออีหมี
เดี๋ยวเราจะไปหามัน
หอมออาหมา หมีหมา
นี่อยู่บนโขดหินนั่นไงน้องๆ เห็นหรือยัง เฮ้ย ตบตบอะไร นี่นะข้างล่างนี่นะ นี่ไงน้องๆอยู่ข้างในไง
เจอแล้วแต่ทำไมมันไม่ทำร้ายเราเนี่ย
ทำไรได้ไง
ตี
ไปดูน้องช้างไปดูพี่ช้างเร็ว เดิน
อะไร
เห็นแต่ตัวช้างไม่เห็นหน้าช้างเลย มาเร็วเรียกหน่อย
เรียกอะไร
เรียกช้างหน่อย
หมาทับช้างไง
พี่ช้างหันหน้ามาหน่อย
ช้างหันหน้ามาหน่อย
ไปแล้ว พี่ช้างหันหน้ามาพิงหน่อย
มันหายใจไปก่อนไง
พี่ช้างหันหน้ามาพิงหน่อย
เอาพี่ไปผู้ผา ชอบช้าง ผู้ผาชอบช้าง
หันแต่ตูดอย่างเดียว
มันมันอายมันอาย
จากดูสัตว์นานาชนิดมาแล้วนะครับ เราก็มาพักผ่อนสายตาโดย การดูธรรมชาตินะครับละอองละอองน้ำ ของสวน รุกขชาตินะครับ สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ มีน้ำตกร่มเย็นนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ดูนะครับ หวังว่าคงได้ประโยชน์และความบันเทิงนะครับ โอกาสหน้าคงเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณน้องภูภูพิงภูผานะครับ คลิปนี้นะครับช่อง Bigyaus Channel นะครับ ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าโอกาสหน้าคงได้เจอกันอีก ต่อๆไปหลายๆคลิปนะครับ โอเคก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe ช่อง Bigyaus Channel นะครับ จะมีรายการดีๆมาเรื่อยๆคอยติดตามได้เลยในอนาคตนะครับผมสวัสดีครับ Very good.